ประสบปัญหาแบบนี้มั่งครับ ไปเวลแล้วลูกธนูเนี่ยหมด นะครับสำหรับฮันแล้วก็สำหรับโลกนะครับ บาดแดนนะครับ ไปเวลแล้วลูกธนูหมดนะครับ ไอ้ครั้นจะให้ไปเติมลูกธนูเจ็ดวันเนี่ยมันก็ไม่อยากจะเติมนะครับ เออเราสร้างตัวนี้เป็นตัวฟาร์มอะเนาะจะเติมได้ไงนะครับ อ่าวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการ เก็บลูกธนู นะครับพกลูกธนูยังไงให้ได้ไม่จำกัดนะครับ แต่เอาเอาจริงก็จำกัดอยู่นะแต่ว่าพกได้ทีหนึ่งเป็นแสนแสนลูกเลยนะครับ ทำยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ่ะนะครับวันนี้นะครับวิธีการที่เราจะพกลูกธนูเนี่ยทีละเยอะๆเนี่ย ก็คือให้เราใช้งานโลเด็กครับ โลเด็กก็คือระบบจดหมาย ใน เกม Ragnarok นะครับเราสามารถส่งไอเทมเนี่ยให้กับเพื่อนได้นะครับแล้วก็นำไอเทมเนี่ยส่งให้ตัวเองได้เหมือนกันนะครับ มา <coughs> เราไปดูกันเลยดีกว่าว่า วิธีการ เก็บลูกธนูทีละเยอะทำไงวิธีการของผมเนี่ยก็คือจะส่งลูกธนูเนี่ยเข้าไปโลเด็กแล้วก็ส่งให้กับตัวเองนะครับแบบนี้นะ นี่นะครับ พอเราส่งธนูให้ตัวเองอย่างเงี้ยคือผมบอกอีกนิดนึง ลูกธนูเนี่ยมันพกได้ทีละไม่เกิน สามหมื่น ลูกนะครับถ้าพกเกิน สามหมื่น ลูกเนี่ยต่อให้ซื้อเยอะแค่ไหนมันก็จะไม่ให้ถือนะครับตัวละครก็จะถือได้แค่ สามหมื่น ลูกเหมือนกันนะครับ วิธีการก็คือเราก็เอาธนูเนี่ยส่งเข้าไปเห็นไหมค่าส่ง สองพันห้าร้อย แต่ว่าเห็นไหมครับธนูเนี่ยก็จะหายไปแต่ว่ามันจะอยู่ในโลเด็กของเรา ถึงเวลาเนี่ยเราก็เรียกธนูออกมาใช้ได้นะครับ อ่าอันนี้คือวิธีการของผมนะเราก็ซื้อทีนึง สามหมื่น ก็คือมันจะเสียเวลานิดนึง นะครับแต่ว่าวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วล่ะในการที่ อ่าเขาเรียกว่าไงนะ พกลูกธนูทีละเยอะๆนะครับ นี่นะครับถ้ากับว่าลูกธนูของผมเนี่ยมีอยู่ หกหมื่น ลูกแล้วนะครับแนะนำว่าให้พกทีนึงอ่ะเอาแค่สักประมาณ สักสักแสนแสนลูกก็พอแล้วครับเพราะว่าเพราะว่าเวลาในการจัดเก็บของมันอ่ะสิบสี่วันเนาะ นะครับแสนลูกเนี่ยผมคิดว่าใช้ประมาณสัก สองสาม วันก็คงหมดแล้วล่ะนะครับเราก็ค่อยมาทำใหม่นะครับอย่างนี้เราก็จะได้ไม่ลืมด้วยเนาะ นะครับอ่านะครับ สำหรับวิธีนี้นะครับใครเห็นเป็นประโยชน์นะครับอ่าแล้วก็ มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับในช่องก็จะมีทริคความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็สอน จับแบบว่าจับมือทำเลยนะครับสำหรับคนเล่นใหม่นะครับ อ่าเข้าไปดูกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมนิก จากช่อง Full of Refine สวัสดีครับ